สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ ยามเย็นนะครับ นี่ก็ จะ6 โมงแล้วนะครับ หลังจาก ปิดร้าน5 โมงก็เข้ามาในสวนนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ก็มาเปิดน้ำนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกลุ่มของผลไม้รวมนะครับ ซึ่งอยู่ข้างกับสระน้ำ ปีนี้นะครับแล้งอีกแล้วนะครับ น้ำแห้งนะครับ ก็อากาศนะครับ แปรปรวนนะครับ นี่ก็พฤษภามิถุนากรกฎานะครับ ก็ กรกฎาแล้วนะครับ ยังไม่มีฝนนะครับ ไม่มีฝนมานะครับ ทิ้งช่วง นี่ก็ศาลาที่ทำมาไว้นะครับ นี่ก็หลังจากปิดร้านก็เข้ามานะครับพาเด็กเข้ามาในสวน ครับแปลงนี้ก็มังคุดนะครับ ในแปลงของมังคุดเนี่ยเรารดน้ำ1 วันนะครับ อยู่ได้3 4 ถึง 5 วันนะครับ ความชื้นเพราะว่าพุ่มมันนะครับใหญ่ครับมันสามารถเก็บความชื้นได้อย่างหนึ่งก็ดินแปลงนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นดิน ที่มันร่วนนะครับร่วนซุยแล้วก็เก็บความชื้นได้ดีนะครับ เด็กมาเล่นดิน นะครับ อันนี้ก็ศาลานะครับไว้สำหรับ พักผ่อน นะครับเป็นแปลงที่เราไว้สำหรับอนาคตทำบ้านสวนนะครับ ก็จะปลูกนะครับพวก ไม้ดอกไว้บ้างนะครับ ความสวยงามแล้วก็มีทุเรียนฝั่งนี้ก็จะเป็นทุเรียนจะเป็นกลุ่มของพื้นบ้านนะครับ ที่ปล่อยให้มันร่วงเองในอนาคต <coughs> ส่วนมังคุดนะครับ ก็12 คูณ 12นะครับ จาก6คูณ6นะครับ ก็ผลผลิตปีนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ราคาถูกนะครับ ขายปลีกกันอยู่ 20 บาทนะครับ ในสวนไปรับซื้อแม่ค้าอะไรก็อยู่ที่ 6 บาทถึง 8 บาทนะครับ ส่วนค่าเก็บก็ 4-5 บาทแล้วนะครับ ปีนี้ผลไม้นะครับ ราชินีผลไม้ก็มีปัญหา ส่วนของทุเรียนนะครับ ปีนี้ราชาผลไม้ก็มีปัญหานะครับ ขายกันหน้า ปลีกก็กิโลละ100นะครับ ในสวนก็ 40 50 60 ซึ่ง โดยสภาวะเศรษฐกิจและหลายปัจจัยนะครับ นี่เราทำสวนเอาไว้นะครับ เราไม่เน้นนะครับที่จะ จำหน่ายอย่างเดียวนะครับ สร้างสวนให้มีความสุขนะครับแหล่งนี้ก็มังคุดก็เก็บขายอยู่นะครับ ครั้งก็200 300กิโลพอขายหมดไม่หมดเราก็เอามาทำปุ๋ยหมักนะครับก็ทิ้งไปบ้างนะครับ ถามว่ามันคุ้มทุนไหมมันไม่คุ้มครับกับต้นทุนค่าปุ๋ย ค่าน้ำค่าคนงานนะครับ แต่ว่าทำแล้วมันมีความสุขก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เวลาเย็นๆเนี่ยครับเข้ามาในสวน นี่ผมจะให้คนนั้นมาตัดให้มันโล่นเรียนอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เวลาเราเข้ามาในสวนเนี่ย มันจะได้สะอาดนะครับสะอาดตาสะอาดเดินอะไรก็สะอาดนะครับ บริเวณโคนต้นนะครับก็สะอาดเวลาเราเข้าไปใน ลำต้นเข้าไปหาลูกมันก็ง่ายนะครับ ส่วนทุเรียนนะครับ เป็นแปลงทุเรียนแปลงนี้นะครับก็คือจะไม่ใช้สารเคมีนะครับทุเรียนต้นไหนตายก็เอามาปลูกซ่อมเนี่ยบางหลุมก็ปลูก3-4รอบแล้วนี่ครับเหมือนฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้นะครับซ่อมไปนะครับต้นนี้ก็3-4รอบแล้วแล้วก็ตอนหลังก็แถวแรกนะครับ ก็จะเงาะมาลงนะครับ เปลี่ยนเป็นเงาะข้างในก็ ที่สวยก็ปล่อยไปที่ไม่สวยก็เอามาซ่อมเพิ่มกันนะครับ ก็หลุมละ3ต้น4ต้นแล้วแต่เอาที่เขารอดนะครับ เพราะเราไม่เน้นใช้สารเคมี นะครับตอนนี้แปลงนี้จะทำเป็นแปลงอินทรีย์นะครับ ทั้งหมด ทุเรียนนะครับ เราไม่เน้นที่จะจำหน่ายแบบ ธุรกิจนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้พ่นอะไรแล้วก็ดูการเติบโตเนี่ย มีนะครับ กลุ่มของเพลี้ยกลุ่มของแมลงกลุ่มของอะไร ครับสวนมังคุดนะครับ ปีนี้เนี่ยครับดูข้างบน ผลผลิตครับเยอะมาก ในแรงตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสัก40ต้นนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ2ตัน นะครับ2ตันกว่านะครับ ตอนนี้ก็เก็บไปยังไม่ได้ครึ่งเลย นะครับเนี่ยต้นนี้ข้างในเนี่ยข้างในมันก็โปร่งนะครับ พอมันโปร่งอย่างเนี้ย เราเข้ามามันก็สะดวก นะครับแต่การสวนง่ายนะครับ ดูแลง่าย แต่ข้อเสียคือต้องมีคนงานหรือเราต้องทำเองตัดอยู่ตลอด อันนี้ห่างกันประมาณสัก7วันนะครับ อันนี้ตัดไปก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วมันยาววันนี้นะครับ เราก็มาซ้ำกับเอ็นตัดรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้เนี่ยครับ สวนที่โล่งเตียนสวย แต่ถ้าเนี่ยครับ อันนี้ก็ตัดไป7-8 วันแล้วนะครับอันนี้ พอได้น้ำเห็นไหมครับตรงที่สปริงเกอร์ได้น้ำเนี่ยเขียว สะอาดนะครับ เขียว ละลานตา นะครับระบบน้ำก็จะละลายสูงหน่อยเวลาตัดหญ้าหรือว่าเวลาเปิดปิดก๊อกเนี่ยวาล์วเนี่ยมันจะไม่โดนดินนะครับ ลงทุนเพิ่มนิดนึงแต่ว่าไม่ปวดหลังนะครับ เดินง่าย นะครับ ถ้าก้มทุกจุดก็ลำบากหน่อยครับที่เราต้องการให้สวนมันโล่งเตียนนะครับ เพราะว่าเนี่ยในสวนทุกสวนนะครับ ก็จะมีนี่ ก็มาถอดเอาไว้นะครับ ก็มาถอดเสื้อผ้าเอาไว้นะครับ มันจะเป็นงูสิงนะครับ เพราะว่าคืนก่อนที่ผมมาเลาะคูเนี่ย มันเป็นหญ้ารกนะครับ ผมก็มาเจอนะครับ เอาไฟส่องนะครับ ก็เจอในรูนั้นนะครับ แล้วก็ดินอุดเอาไว้ก่อน เรามาดูอีกนะครับ มันก็ออกคือเราต้องการเขาออก แต่ว่าตอนเราทำงานเนี่ยไม่อยากให้เขาออกมานะครับ พอเขาออกมาถึงนะครับเขาก็มาถอดเสื้อโชว์ให้เราเลยนะครับ ว่าเนี่ยเขามีตัวตนอยู่ที่นี่นะครับ เนี่ยฝั่งนี้มันรกอยู่ในคูน้ำอย่างนี้นะครับเราก็ ทำความสะอาด อันนี้เราทำอย่างนี้สะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่กี่วันนะครับ ขึ้นมาอีก ดูที่เริ่มเขียวนั้นเราเพิ่งตัดไปไม่กี่วันนะครับ ครับทำสวนนะครับ เหนื่อยนะครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากนะครับ แล้วก็ยิ่งผลผลิตที่ออกมาราคาไม่ดี ถ้ามังคุด เหมือนราคาดีทุกปีนะมันก็ พอหายเหนื่อยกันหน่อยนะครับหลายขายกัน40 50 30 3กิโลร้อยแต่มาปีนี้5กิโลร้อยแล้วก็ยังขายยากขายออกยากนะครับ ทำให้เกษตรกรนะครับ บ้านเราเนี่ยเหนื่อยกับการทำสวน ปีนี้มังคุดทุเรียนผลผักนะครับ ผักปีนี้ก็จากการดูนะครับ หลายที่ก็ราคาถูกมากครับ มีการนำเข้ามามีการหลายอย่างนะครับ มันทำให้เนี่ยคนทำเกษตรนะเหนื่อย เนี่ยผมแปลงนี้ก็เน้นไว้ทำอินทรีย์ทำไปกินเองเนี่ยพริกก็ ที่เหลือรอดๆมาก็ไว้ได้กินนะครับโครงการตอนนี้คือตรงกลางนะครับเนี่ยปลูกไปแล้ว เนี่ยปลูกกล้วยนะครับ แถวนี้ปลูกกล้วย อาจจะเหลือจะมีอยู่3ร่องนะครับ3ร่องก็จะปลูกกล้วยกล้วยหอมไว้กินเหลือขาย มีแจกกล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วย ไข่จะปลูก3กล้วย นะครับ อันนี้เอาเน้นขายได้เพราะว่าเราปลูกเยอะนะครับ ประมาณ20กอนะครับ20หลุม อย่างละประมาณ20หลุม เพื่อที่จะเอาไว้กินไว้ขายไว้แจก ครับนี่ก็ มาเปิดน้ำนะครับ เพราะว่าหลายวันแล้วตั้งแต่วันเสาร์เปิดน้ำรอบสุดท้ายคือเสาร์ อาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัส6 วันแล้วนะครับที่ผมไม่ได้เปิดน้ำ ก็เหมือนผมบอกคือผมทำสวนผมไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องของการจัดการเรา นะครับ บางครั้งก็กลับมาค่ำวันนี้ลูกไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับโรงเรียนหยุดปกติก็ถ้าลูกไปโรงเรียนก็ผมจะเข้าบ้านประมาณทุ่มครึ่งนะครับ นี่น้ำเราแห้งมากปีนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่แห้งจนสุดนะครับเหลือประมาณ3 เมตรมันจะมีตาน้ำนะครับแล้วผมมีบ่อน้ำตื้นตอนนี้เปิดบ่อน้ำตื้นอยู่1ลูกด้วยนะครับบ่อน้ำตื้น1เครื่องจากในสระ1เครื่องแล้วก็บ่อน้ำตื้นฝั่งนู้นอีก1ตัว3ตัวนะครับ เพราะว่าแหล่งน้ำเรามีน้อยมีจำกัดแต่ว่ามันมีหลายแหล่งเราก็เลยวางให้มันมีใช้ทุกที่โอเคนะครับ อันนี้ก็ทำสวนนะครับสวนแบบ ผสมผสานเน้นอินทรีย์นะครับไม่เน้นสารเคมี นะครับแล้วก็ อยากจะฟอกให้มันอากาศบริสุทธิ์ นะครับโอเคนะครับฝากติดตามนะครับ YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับผมครับสวัสดีครับ